สวัสดีค่ะ วันหยุดวันสำคัญครึ่งปีแรกนะคะ ก็คือระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวันอะไรบ้างเรามาฟังกันค่ะ มกราคมนะคะ วันพุธที่หนึ่งก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของเราทุกคนค่ะ กุมภาพันธ์มีวันพุธที่สิบสอง ตรงกับวันมาฆบูชาค่ะ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนั้นไม่มีเลยค่ะ วันหยุดมาที่เดือนเมษายนนะคะ วันอาทิตย์ที่หก วันจักรีค่ะ แล้วก็อาจจะมีชดเชยในวันจันทร์ถัดไปนะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม วันจันทร์ที่ สิบสี่ วันอังคารที่ สิบห้า เดือนเมษายนค่ะ สามวันนี้ตรงกับวันหยุดสงกรานต์ค่ะ และมีหยุดชดเชยวันที่ สิบหก ค่ะ เดือนพฤษภาคมค่ะ วันพฤหัสบดีที่หนึ่งนะคะ วันแรงงานแห่งชาติ สำหรับวันแรงงานนั้นราชการไม่หยุดค่ะ วันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคมตรงกับวันฉัตรมงคลค่ะ หยุดชดเชยวันจันทร์ที่ห้า วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด วันวิสาขบูชา หยุดชดเชยวันจันทร์ที่ สิบสอง ค่ะ และเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่อยู่กลางปีแล้วนะคะ วันจันทร์ที่ สาม เป็นวันหยุดค่ะ ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวันหยุดของครึ่งปีแรกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ